กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณยาย สองเจ็ดศูนย์ อีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดที่ผ่านมานี่ แตกครับท่านผู้ชมเนาะแตกสองครับแสนแตกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะห้าสาม ห้าสามครับออกบนเนาะครับ คุณยายเพิ่นให้ ห้า สามศูนย์ครับ คันถ่ายมัน เอฟ ซี ตัดเลนก็ถือว่ามีโชคมีลาภกับคุณยายครับดวงกำลังมาครับท่านผู้ชมดวงกำลังมางวดนี้ได้สามตัวด้วยครับท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่เนาะครับเนาะ คุณยายเพิ่นฝันเห็นพ่อสั่นครับ ฝันเห็นผีพ่อกับผีผู้บ่าวครับออกมาจากแกวัดพุ่นล่ะครับกระโดดข้ามกำแพงมาเลยเนาะครับเนาะ สิเป็นสามตัวเด็ดๆตัวใดครับคุณยายสองเจ็ดศูนย์ของเฮานั่งถ่ายอยู่ทั้งพุ่นนะครับไปถามกันครับ กับสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณยายครับ
ครับผมเนาะโอ้แน่นอนเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ งวดที่ผ่านมาหาสามจังๆเนาะคุณยายเนาะ
จ้ะ
ผีผู้ใดกว่าครับมาบอกครับ
มีผู้ชายมาแต่ทางวัดน่ะ
ผีผู้ชายมาแต่ทางวัด
นี่มันก็มาอีกก็ได้
มาอีกแล้วบ่ครับนี่
มาอีก
มามือใดครับนี่
มาแต่ตองวดผุนนี้มันมา
โอ้มาตองวดเลย
มันมักมาแต่ตองวด
อืม
หมอนี่
หมอนี่
อืม
ผีเด็กน้อยนี่ผีผู้บ่าวนี่โอ้ผู้บ่าวผีผู้บ่าว
ผู้บ่าว
งวดวังหันกับมาเกาะกงรัวให้
อืม
ให้เลขตัวเก่าเนาะครับเนาะ
ตัวเก่า
ครับ ห้าสามห้าสามว่าซั่น
อืม
ห้าสามศูนย์
อืม
ตัดเลนเลขศูนย์ออกก็ถือว่ามีโชคเข้า
อืม
บนจังๆครับ เอฟ ซี เนาะ บ่พลาดอีกแล้วครับงวดวันที่สิบหกสิงหานี่ครับ สิเป็นเด็ดๆตัวใดครับคุณยายก็นั่งถ่ายอยู่นี่แหละครับมาถามกันเลยครับเพิ่นมาเฮ็ดแนวใดฝันว่าจังไดครับคุณยายสองเจ็ดศูนย์ของเฮาครับ
มันเพิ่นก็มาคือเก่าล่ะมาก่อหัว
มาก่อหัวคือเก่า
อืมเพิ่นเข้ามาบ่ได้ดอก
อืม
เขตนี่
เข้ามาในบ้านบ่ได้เนาะ
บ่
เพราะว่ามีของรักษาเนาะครับเนาะ
มี
ครับ
เพิ่นก็ฮ้องมาถามคือเก่า
ห้องมาถามคือเก่า
เออยายยายฝันอยู่บ่ยายเพิ่นว่า
อืมฝันแล้วบ่เพิ่นว่าบ่
เพิ่นว่า อือ
ครับ
คันบ่ฝันผมสิบอกเพิ่นว่า
โอ้ครับผม เพิ่นได้ถือสิ่งของมาให้อิหยังบ่ครับนี่
บ่บ่ให้
โอ้เพิ่นอยากได้นั่นอยากได้นี่บ่ครับ
บ่อยากได้
บ่อยากได้หยังมาบอกเอาเลย
อยากมา อยากมาบอกยาย
อืม
ซื่อๆมาผู้เดียว
มาจักคนล่ะครับผีผู้ตายนั่น มาผู้เดียว
อืมบ่มาหลายคน
ครับ มา
มามันเถียงกันวะ
โอ้มาเถียงกันเนาะครับเนาะ
อืม
โอ้
มันก็มาผู้เดียว
ครับ
ซื้อติล่ะยายเพิ่นว่า
เป็นเลขสองตัวหรือสามตัวครับ
สามตัว
สามตัวคือเก่า
คือเก่า
ครับผมนั่นครับ
อืม
คันถ้าคุณยายสองเจ็ดศูนย์ของเฮานี่คันถ้าแฟะฝันนี่เข้ามักสิเข้าต่อเนื่องเนาะครับเนาะ
อืม
แต่สามตัวก็ยังแตกมาแล้วเนาะครับคุณยายเนาะ
แม่น
สองตัวนี่ก็แตกดูแห้งครับเป็นตัวไหนครับคุณยายสามตัว
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
จ้ะ
ศูนย์หกห้าครับ นั่นลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่เบิ่งเนาะครับเนาะ
อืม ลองเบิ่ง
ศูนย์หกห้า ศูนย์หกห้า
อืม
มาเกาะประตูบ่ครับนี่
มาเคาะประตูนี่แหล้ว
อืมประตูข้างนางเก่าล่ะครับ เอฟ ซี นี่
อืมเพิ่นเข้ามาบ่ได้ดอก
ประตูตัวนี้ เขามาบ่ได้
อืม
ครับ อืมบัดนี้เพิ่นว่าจั่งใดอีกครับมาบอกเลขแล้วบัดนี้
บ่ว่าจั่งใด
บ่ว่าจั่งใดเลย
เว้าก็ฝันเห็นพ่อเลยทีนี้
ฝันเห็นพ่ออีกบ่ครับนี่
ฝันเห็นพ่ออีก คันฝันเห็นพ่ออีก ถูกเดะ
ครับ
อืม
คันถ้ามักฝันเห็นพ่อนี่มักจะแม่นมักจะถูก
อืม อืม
ครับ
เลา เลามาเลาบ่ปาก เลาบ่บอกเลย อืม มาส่องเบิ่งเพิ่นว่า
โอ้มาส่องเบิ่งมาส่องเบิ่งอยู่ทางไหนครับนี่
อืม หะ
มาเกาะประตูคือเก่าบ่ครับพ่อ
คือเก่า
อืมผี
มาส่องเบิ่งมึง อืม
ครับว่าอยู่ดีสำบายดีบ่เนาะครับเนาะ
อยู่ดีสำบายบ่
คุณยายของเราก็อายุ
อืม
ก็หลายแต่หั้นแข็งแรงดีครับท่านผู้ชมเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีพ่อผู้เพิ่นเสียไปอายุจักปีล่ะครับ
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกปีเนาะครับเนาะนั่นก็ลองเอาอายุของพ่อไว้นำอายุของพ่ออาจสิเป็นเลขล่างสองตัวก็ได้เนาะเพราะว่าผีผู้บ่าวมาให้สามตัวแล้วครับ
แม่น อืม
นี่ล่ะ
อืม
จั่งใดอีกบาดนี้พ่อเพิ่นว่าจั่งใดอีกครับ
พ่อบ่ว่าจั่งใด มาส่องเบิ่งซื่อซื่อ มึงสบายดีบ่
อืมแค่นี้
แค่นี้
โอ้นึกว่าแต่ไปเอาเลขมากับพระกรรมฐานติครับ
ยะบ่
ยังบ่ทันได้ไปบ่ครับ
บ่ บ่ได้ไป กูบ่ได้ไป
อืมบ่
เลาว่า
บ่ทันได้ไปเนาะครับเนาะอันคุณยายเอาเลขสามตัวนี่ไปนอนเสี่ยงเบิ่งแล้วบ่ครับ
อืม บ่
บ่ทันได้เสี่ยงเนาะ
บ่ทันได้เสี่ยง
อืมเพราะว่ายังต้นๆวีกอยู่จักหน่อยเนาะครับ
แม่น
เดี๋ยวเบา
คันยายนั่นเสี่ยงมันแม่นอยู่
หือ
ยายคอง
ยายของ แม่นคันถ้ายายของมาเสี่ยงนี่ก็ถือว่า
อืม
แม่นครับ
อืม
ถือว่า
ว่า บ่ทันได้โทรให้เพิ่นเสี่ยงอยู่
อืมครับครับให้คุณยายประสานงานให้
อืม
เอฟ ซี เนาะครับเนาะให้มา
ค่ะ
ให้มาเสี่ยงให้เลขให้แหน่เนาะครับคุณยายเนาะ
ค่ะ
เพราะ เอฟ ซี สิได้จัดหนักครับเพราะสิได้ร่วมทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผีผู้บ่าว
อืม แม่น อืม
ออกมาจากแก่วัด
อืม
ได้รับส่วนบุญกับทำบุญให้พ่อเนาะคุณยายเนาะ
แม่น
ปกติคุณยายก็เฮ็ดคุปีอยู่แล้วเนาะครับเฮ็ดบุญครับผมอุ๊ยสาธุสาธุเป็นบุญผลาเนาะครับเนาะที่คุณยายให้เลข
ซุปีอยู่แล้ว อืม อืม
เอฟ ซี ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่เบิ่งเนาะครับเนาะสาวหนิงถามแหมครับสิถามอิหยังคุณยายอีก
ซื้อเบิ่ง อืม มันบ่แน่เดะ
บ่าวแอมถามเบิดแล้วค่ะ สาวหนิงบ่มีหยังถาม
<laughs> ถามเบิดแล้วเนาะครับเนาะทองมีสามดาวบ่าวแหล่
อ่าบ่มีหยังครับผม
อืม อะฮะ
บ่มีหยังคือกัน
ครับ บ่มีหยังถามครับผม
ครับ เนาะเพราะว่าเพิ่นเข้ามาในบ้านบ่ได้บ้านเลขที่ก็บ่ต้องนอกเนาะครับคุณยายเนาะ
บ่ได้ อืม บ่
เพราะว่าเพิ่นบอกแล้ว
อืม เพิ่นบอกแล้ว
ครับ เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นอยู่ข้างทางหลังพุ่นเนาะครับคุณยายเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับเป็นของรักษาอยู่บ้านของคุณยาย
ข้างหลัง
สองเจ็ดศูนย์นี่แหละครับเดี๋ยวบ่าวแอมบ่ทงกับทีมงานก็สิลาคุณยาย สองเจ็ดศูนย์ของเฮาก่อนเนาะครับเนาะกราบขอบคุณครับกราบขอบคุณครับคุณยายสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะคุณยาย
ครับผม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเจ้าที่เจ้าทางของคุณยายครับ ครับผมท่านผู้ชมอันนี้เป็นเจ้าที่เจ้าทางของคุณยายเพิ่นอยู่ทั้งปีครับ เดี๋ยวบ่าวแอมมาตรงสิพามาเบิ่งเนาะครับเนาะ ก็ไก่ไก่นำทางมาทั้งปีแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ให้ไก่นำทาง <laughs> เนาะครับเนาะ สาธุสาธุสาธุ ขอโทษขออภัยเด้อเนาะครับเนาะพาให้มาเบิ่ง หึ ทางไหนล่ะบาดนี้ มีต้นบักแข้งนะเนาะ อ้าวหลอดมาทางผีก่อนครับ เอฟ ซี เออเออเออ ชุบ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  ครับผมทั้งผีครับ เป็นศาลพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางครับสาธุ ลูกสร้างลูกมาลูกหลานลงเกินก็ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ เป็น พ่อใหญ่แม่ใหญ่ล่ะครับท่านผู้ชมศาลตายายครับ ที่ปกปักรักษาอยู่ในบ้านของคุณยายสองเจ็ดศูนย์เนี่ยเนาะครับเนาะ ให้โชคสามตัวก็มาหลายงวดครับท่านผู้ชม นี่แหละครับก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภครับคุณยายสองเจ็ดศูนย์ลองเบิ่งเนาะครับเนาะเลขสามตัวกับเลขอายุของพ่อครับ งวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เดี๋ยวเบาแอมมาตรงสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับ ครับผมท่านผู้ชมเนาะโอ้คักครับท่านผู้ชมเฮียนแห้งเนาะครับเนาะ มาทั้งผีพอมาทั้งผีผู้บ่าวครับ มาเกาะกงหัวคือเก่าล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดนี้คุณยายสองเจ็ดศูนย์ของเฮากับมั่นใจคือเก่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะกระตัดเลนครับหกศูนย์ศูนย์หก หกห้าห้าหกครับท่านผู้ชมคันถามักตรงๆนี่ก็คือศูนย์หกห้า ศูนย์หกห้าครับ แล้วก็ฝันเห็นพ่อเพิ่นว่า คันถาพ่อมาคันถาพ่อมาหานี่มักจะแม่นครับ มักจะมีโชคเพิ่นว่าครับท่านผู้ชมเนาะอายุของคุณพ่อนี่ก็ เจ็ดสิบหกปีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเจ็ดสิบหกปีอย่าลืมครับเลขหกนี่เฮาหมุนลงมาเป็นเลขเก้านำจักหน่อยเฮาก็กันกันไว้จักหน่อยครับ คันถาเข้ามาแล้วห้าสาม ห้าสามก็แสนแตกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นโทรมาหาบ่าวแอมเราทงว่ามีโชคกับคุณยายสองเจ็ดศูนย์อยู่ครับท่านผู้ชมเนาะงวดนี้ก็ขอให้มีโชคต่อเนื่องครับท่านผู้ชม วันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ขอให้มีโชคใหญ่ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันเพิ่งไปไสครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี เนาะครับเนาะไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงเนี่ยได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จั่งซี้ครับหมุนๆจั่งซี้ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งก็บ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ